คาแคร์ในปั๊มน้ำมันที่ขอนแก่นนะคะคาแคร์ก็คือที่จุดรับล้างรถ
ครับ
ใช่ไหมทีนี้ปรากฏว่ามีลูกค้าคนนึงขับกระบะเข้ามาจอดแต่ดันไม่ไปจอดตรงจุดรับรถของ
อืม
ร้านเขา
ฮะ
ไปจอดขวางเขาแล้วพอพนักงานบอกพี่รถอะจอดตรงนี้ไม่ได้มันขวางนะแล้วถ้าเกิดว่าพี่จะล้างรถอะพี่ของตรงท้ายกระบะมันเยอะพี่เอาลงก่อนได้ไหม
คือแกขนมาแบบเต็มท้ายกระบะเลย
ถ้าพี่จะล้างเนี่ยในภาพจากกล้องวงจรปิดนะปรากฏว่าเจ้าของรถคุณเอ๋ยถือทั้งมีดทั้งคมแฝกจะฟาดพนักงานคาแคร์เอา
โอ้โห
ไม่รู้ตกลงจะมาล้างรถหรือจะมาตีกับพนักงานนะคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
โอ้โห
คุณผู้ชมอาจจะงงเอ๊ะใครเป็นใคร คนที่ใส่เสื้อยืดสีดำเนี่ยคือบรรดาพนักงานนะ
ครับ
ส่วนลูกค้าคือที่ใส่กางเกงตัวเดียวไม่สวมเสื้อนั่นแหละเนี่ยคนเนี้ย
ถอดเสื้อ ตัวลายๆอะฮะ
นี่ดูท้ายกระบะเขาเนี่ยขนของมาให้เพียบอย่างนี้
เยอะจริง
เลี้ยวเข้าไปในปั๊มน้ำมันนะคะสาขาริมถนนมิตรภาพตรงถนนสายขอนแก่นอุดรเนี่ยค่ะเทศบาลนครขอนแก่นของท้ายกระบะเพียบเลยไปจอดตรงหน้าร้านเขาแล้วพนักงานก็ลงมาคุยด้วยปรากฏว่าคนขับถอดเสื้อลงมาจากรถชี้ไม้ชี้มือคุยกันเกือบ5 นาทีแล้วก็เดินตามก็ไปหาเรื่องถือทั้งมีดทั้งคมแฝกเนี่ยตีพนักงาน
ครับ
โอ้โหแล้วแถมตะโกนขู่ด้วยว่ามีปืนด้วยนะ
นี่ไงซัดกันแล้วฮะ
เนี่ยแล้วที่พนักงานเขาเอาไม้ออกมาก็คือว่าเพราะลูกค้าเปิดใส่เขาก่อน
ลูกค้ามีทั้งมีดมีทั้งคมแฝก
ใช่
มา2คน
แล้วก็พนักงานเนี่ยก็พยายามเข้ามาช่วยอ่ะแต่คุณเอ้ยฝั่งพนักงานก็คือโดนฟาดเข้าไปอ่ะข้อศอกซ้ายโดนไปเต็มๆเลยปูดบวมเลยตอนที่ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์นะคะแถมตอนลูกค้าขับรถออกไปจากคาแคร์เขาบอกงี้ด้วยนะเดี๋ยวจะกลับมาอีก
เดี๋ยวจะย้อนมาเอาเรื่องอีก
พนักงานคาแคร์ที่โดนตีเข้าไปอ่ะชื่อคุณสงกรานต์น้อยจันดาอายุ42 ปีนะคะบอกว่าคือตอนที่เขาขับรถมาจอดขวางตรงบริเวณร้านเนี่ยก็บอกเขาแล้วบอกเขาดีๆบอกพี่มันขวางทางนะถ้าพี่จะล้างรถอ่ะของหลังรถมันเยอะพี่เอาลงไว้ก่อนไหมแล้วเดี๋ยวผมค่อยล้างให้ก็พูดกับเขาดีๆแต่กลายเป็นว่าลูกค้าลงมาในสภาพแบบดูหน้าพี่ยังช้ำอยู่เลย
คือโดนยับเลยฮะ
โดนต่อย ลูกค้าแบบโวยวายไม่พอใจอ่ะตวาดใส่บอกว่ากูจะมาล้างรถล้างให้กูได้ไหมมึงเก๋าเหรอ
อืม
คืออาการแบบไม่ปกติเลยไม่รู้ว่าเมาอะไรมากันแน่แต่ตาขวางอย่างยิ่งนะคะมือซ้ายถือมีดมือขวาถึงคมแฝกแล้วตะโกนบอกมีปืนอีกต่างหากก่อนจะขับรถออกไปแบบเร่งเครื่องแบบเบิ้ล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 แล้วก็บอกว่าจะย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งด้วย
อีกรอบนึง เขาพี่ มัน ขวางทาง แล้วพี่จะล้างรถใช่ไหม ก็เลยบอกว่าพี่ถ้าของเยอะอ่ะพี่เอาของไปลงตรงนั้นก่อน แล้วผมจะล้างให้ ผมก็พูดดีๆเขาก็ มาหาเรื่องผมเลย ผมโดนต่อยก่อนแล้วผมก็เลยไปเอาไม้ มาทำ ผมป้องกันของผมครับก็เหมือนคนติดยาครับหรือเมาอะไร ไม่รู้เหมือนกันครับสักอย่างพี่
เมาอะไรก็ไม่รู้แต่อาการมันไม่ค่อยจะเหมือนเมาเหล้า
ครับ
แล้วทีนี้ทำยังไงอะตัวเองบาดเจ็บไปแล้วคุณเขาได้แค่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.เมืองขอนแก่น
อืม
ตัวของคุณสงกรานต์เนี่ยบอกว่าไม่อยากจะมีปัญหากับใครหรอกเผลอๆผมว่าผมก็อาจจะไม่ดำเนินคดีอะเพราะว่าพอไปคุยกับตำรวจตำรวจเขาพูดบอกว่าถ้าจะแจ้งความอะ
เอย
ผมต้องไปตรวจร่างกายต้องมีใบตรวจจากแพทย์เป็นหลักฐานประกอบในการดำเนินคดีด้วยคือชีวิตเขาต้องทำมาหากินอะเผลอๆจะยอมเจ็บตัวฟรีดูซิเนี่ย
ครับ อืม เออ ที่จริงควรแจ้งนะครับ เออ โดนบุกมาก่อเหตุ
แต่คืออาจจะรู้สึกว่า
ถึงในสถานที่ตัวเองอะ
มันไม่สะดวกกับเขาในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
ครับ
ขั้นตอนทางกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำงานทำการทำมาหากินด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่นะครับ